โอ้ใจเย็นใจเย็นอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว สวัสดีครับทุกผู้ชมตอนนี้อยู่กับการ Zsofear นะครับตอนนี้อยู่กับผมนะครับ ใครสักคนนะบนโลกนะโอเควันนี้ผมจะอยู่กับเกม Fragile Ball Marble Hatem Fragile Ball นะ Fragile เหรอ Frag ช่างมันแล้วกันนะโอเคชื่อเกมว่ามันเป็นเกมแบบ ที่ค่อนข้างที่จะมีแง่ลบเป็นส่วนมากหรือเปล่าจำไม่แน่ใจนะแต่ว่า เกมมีราคาอยู่ที่3 บาทใน Steam นะฮะ แต่รู้สึกว่าเสียงมันดังไป อันนี้ก็เบาไปวะช่างมันแล้วกัน นะครับเนี่ย ลากไปนิดเดียวหายแบบไม่ได้ยินเลยนะครับเกมนี้ก็ ไม่น่าว่าขายแค่3 บาทนะอย่าไปเครียดเลยว่า เนี่ย การเล่นเกมมันจะเครียดกว่านะดูเรื่องสภาพเราต้อง control เกมมันเกมต้องใช้เมาส์อะไรอย่างงี้ป่ะเหมือนไปดูนี่มา เราก็ต้องเลือกเลเวลนะ โอ้โหมี normal กับ hard โอ้ normal แล้วกัน เริ่มมี simple เป็นเลเวล1เอาเดี๋ยวจอพับอีกอะมาเลย โอ้ยอ๋อนี่ใช้เมาส์เอ็นซ้ายเอ็นขวาได้ครับอ่ะ เอาเนี่ยกูชนะเหรอ ชนะแล้วเหรอครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็จบไปแล้วครับกับเกมนี้เดี๋ยวเพิ่งจบด่านแรกใจเย็นกัน อ๋อมันจะต่อได้อ๋อนี่ มาเริ่มตรงนี้ อ๋อ ก็คือว่า limit ของการเอียงเนี่ยมันก็จะ limit แล้วแต่เลเวลนะว่ามันแต่ละเลเวลไม่เหมือนกันเหมือนเลเวลนี้จะได้มากกว่านิดนึงหรือเปล่าอาจจะเท่ากัน ข้างบนก็จะมีแบบเป็นแถบแบบแสดงว่าเราเอียงด้านไหนได้ด้วยเนี่ยใช้ได้อยู่เกมก็ไม่ได้อะไรมากนะ แต่สังเกตว่าเงาเนี่ยมัน ตามการเอียงนะ ชิวๆครับไปด่านต่อไป ไปเลยโอ้ยมีเครื่องมีปืนใหญ่ด้วย เอาตกมาแตก เอ้ามึงไม่บอกกูวะ เอากัน ตกแตกด้วย ยังไงนี่ยังไงยังไง มั่วเนี่ยเป็นความจริง ไม่ผ่านหรอก มั่ว ต้องเข้าไปครับ เอาอ้าว เอ้ยอันนี้มันแคบจังอะ เอาไอ้ที่ เอาใหม่เอาใหม่ Sometimes they become a super ball ถ้าคือบางครั้งก็จะมาแบบเป็นซุปเปอร์ เป็น super ball super ball ก็ได้ เอา ไอ้สัสเลย อย่างนี้ก็ได้ นี่ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย นิดเดียวก็ไม่ให้กูคนเรา ไอ้เหี้ยนี่ก็เกินไป แย่แย่ เอ้ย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 ได้แล้วเฮ้ยค่อนข้างยากเลยนะเนี่ย ไม่เสียนจริงเนี่ยมันไม่ผ่านเอ้ยใจเย็นใจใจแตก เอ้ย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 ตรงตรงตรงหน้า เอาเอาเอา เอา โอ้ยกว่าจะได้ เฮ้ยนี่อะไรอ่ะมันเป็นพื้นหรือว่ามันนี่ได้ อ๋อมันเป็น texture เฉยๆ ต้องค่อยๆค่อยๆเวียนนิดเดียวนิดเดียวเอ้ย โอเคโอเครีบไป เอ้ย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 เป็นไงเป็นทางลัดทางลัดทางลัดอ้ายไอ้ยิงโอ้ยไม่แตกไม่แตก ได้อยู่ได้อยู่เอ้ยได้อยู่ได้อยู่เอ้ยอันนี้อย่าเกินนะเว้ย ไอ้เหี้ย ค่อยค่อยค่อย ค่อยค่อย ยังไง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 แม่งเฮ้ยแม่งมึนซ้ายขวาจริงนะเนี่ยจะซ้ายจะขวาเฮ้ย เออค่อยค่อยค่อย เออ เอายังไงยังไงยังไงกูมึนกับซ้ายขวายังไง เออได้ทีหนึ่ง เราต้องแบบเขาเรียกว่าอะไร อ่ะ ไม่อย่างนี้เลยอะลงมาถึงนี้ได้เลย ข้ามมันนี้เลยเอ้ยอะไรเนี่ยเอ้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 ย เป็น super ball ด้วยอ่ะเอาคลิกซ้าย restart ได้อ๋อ เอ้ยอันนี้มันเอียงได้ประมาณ45เลยอ่ะเอ้ย90องศา เราจะเป็นมุมฉาก เอาไงเอ้ยกดแล้วไงอ่ะมึง เอาไงลงไปนอนเลยจะได้อยู่แล้วเสือกเล่นมาก ยังไงยังไง ยังไงยังไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้สัส เฮ้ยเฮ้ยเฮียกูว่าต้องมีคนอ้วกแตกแน่เลย ไม่กูก็คนดูเนี่ย เอ้ย เหมือนจะง่ายไม่ง่ายนะ ตอนแรกเกือบชนะ เราไม่น่าเล่นมากเลย บางครั้งอ่ะบางทีอ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยเออ เราต้องแบบมีความเชี่ยวชาญโอ้ อย่างงี้เลยอ่ะ โอ้มึงกูตายเลย เวล6ไปเวล7ก่อน มันข้ามไปแล้วกูไม่รอด มีเมตรด้วยเราจะรอดไหมในวันนี้ ไอชิบหาย เอ้ยมีตกแตกกันเหรอวะ อันนี้อุ้ยอันนี้360เลยนี่มา ได้อยู่ได้อยู่ นี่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  ไอ้เดี๋ยว ไอ้นี่ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเอ้ยเอ้ยเอ้ยเมาส์ออกนอกจอ เมาส์มันออกจากจอไปเลยเมาส์มันทะลุจอไปอยู่อีกจอหนึ่งแล้วเฮ้ยเอ้ยเกือบ แล้วเกือบไม่ได้แดกไม่ได้แดก มึงจะไปทางไหนมึงตกลงให้ดีกัน ปวดหัวเนี่ย โอ้ยเข่าวงกตนี้ไอชิบหายตัน กูเข้ามาทำไมเนี่ย เฮ้ยยังไงยังไง ยังไงอย่างนี้ อย่างนี้ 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 อย่างนี้เอ้ยไอ้กูเข้ามาทำไมเนี่ย หันที่หันทางให้ถูกก่อน โอ้กูจะเมียนหัวเนี่ย อืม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  อืมอืม อืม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 เอ้ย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  เอ้ยเอ้ยเบรกลงทีนึงกว่าจะลงได้ ได้ชิบหาย เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่า ค่อยๆค่อยๆกูเริ่มเมาแล้ว กู ขอพาเดียวได้ไหมแบบ กูต้องอ้วกแตกแน่เลยกูว่าแบบเราไม่ไหวแล้วแก โอ้เฮ้ยนี่ นี่ไง ผ่านโอ้ สุดยอด โอเคอันนี้ต่อเลยต้องไป6 7 6 7แล้ว10เลยวะ8อยู่นี่9กูหายไปไหนนี่9อยู่นี่ กูข้ามไปข้ามมา เฮ้ย เอ้ยเบรก กูว่ากูเบรกกันนะ เบรก เอ้ยเบรกเบรกอาจารย์ โอ้ใจเย็นใจเย็นอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว โอ้ย ดวงก็มีนี่หว่าโอ้ยแค่นี้จิบจิบไอ้น้อง โอ้ยแย่นะ หลอกกูเล่นใช่ไหมเนี่ย โอ้โหไม่หลอกเล่นแน่ๆแบบนี้ กูตายดีกว่า เอ้ยเอ้ยเอ้ยรอดรอดเลยอยู่ได้อยู่ ไอ้ <laughs> ชิมปลายก็ตายเหมือนกัน อย่างนี้เลยบันไดอ้าว ระดับนี้แล้วไม่กลัวแล้วไม่หวั่น เอ้ยนิดเดียวก็ถึงแล้วตีค้างงี้เลย ไอ้เกิน นี่ ระดับนี้แล้วโอ้ เริ่มง่ายแล้วท่านผู้ชมมันไม่ยากแล้วอ่ะ มันไป11กันเนี่ย อะไรวะเนี่ย ไม่น่าเลยลืมมองว่ามัน แตกวาเลย มางี้ไม่รอดสักคน เฮ้ยเจ้า เอ้ยมันขึ้นมาทำไมเนี่ย แล้วกลับนี้อ่ะชาร์จก่อน น่า แตก กูเริ่มยากแล้ว กูขอถอนคำพูดแล้วกัน เฮ้ยได้แล้วได้แล้วอุ้ยอุ้ย เรียบร้อย รอดก็เฮียแล้ว ไอ้เหี้ยไปก็ยังไม่ให้กู เฮ้ย น่าโคตรเป๊ะ น่าโคตรเป๊ะ ไอ้โอ้ยประตูอยู่ตรงหน้า ทำไม รอบนี้เราเรียนมาแล้วเอ้ย เต็มไม้เต็มมือ เชื่อ เฮ้ย เออ เฮ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้าน่า ยังไงยังไงไอ้ โอ้ เดี๋ยว replay เดี๋ยวกูต้องการ replay เมื่อกี้ใหม่มากตัวลมมันก็ เดี๋ยว replay เดี๋ยวกูต้องการ replay เมื่อกี้ใหม่มากตัวลมมันก็ อ่ะยังไงยังไง น่าผ่านแล้ว ยอดครับท่านผู้ชม โอเคไม่มี unlock นี้เพิ่มนะครับโอเคครับ ก็11ด่านเราผ่านกันเป็นแบบกินนิ่มๆไปก่อนนะท่านผู้ชมครับ ด่านหน้าจะเป็นด่านอะไรเนี่ยโอ้โหชื่อด่านว่า which way นะทางไหนเงี้ยต้องเป็นเขาวงกตแน่ๆเลยแบบ เนี่ยชายครับชายต้องเล่นนะชายโอเคครับ ก็ขอจบลาไปก่อนเพียงนี้นะครับก็เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับเกมนี้ก็สวัสดีครับบ้านแจ้ครับ สุขสันต์วันฮาโลวีนนะก็เกม โอเคสวัสดี สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ้านแจ้ครับ